เกษตรกรจังหวัดนครพนมนะคะมีการจัดอบรมพัฒนาทักษะสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะให้กับชุมชนดีพร้อมเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากของประเทศค่ะ ที่ศูนย์สารสนเทศยางพารานครพนมสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมนางสาวกันณฐาอภินนทนาเกษตรจังหวัดนครพนมเป็นประธานการอบรมทักษะในการประกอบอาหารที่มีความอร่อยได้มาตรฐานในรสชาติที่แซ่บค่ะน้องหนูดีแล้วก็เป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะคะเพื่อนำไปต่อยอดเสริมสร้างเป็นอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นการอบรมให้กับเกษตรกรที่สนใจจำนวน2รุ่นนะคะรุ่นละ200คนเลยค่ะในจำนวน2 หลักสูตรด้วยกันก็คือ
อืม
1 หลักสูตรเทคนิคน้ำพริกสมุนไพรสุขภาพดักแด้
ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรเทคนิคการผลิต ชุดซุปแจ่วฮ้อนหม้อไฟโอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้น่ากินจังเลย
ค่ะซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไปมากค่ะ
โดยน้ำพริกสมุนไพรสุขภาพนะคะจะเป็นการนำเอาดักแด้นี่แหละค่ะซึ่งเป็นวัตถุดิบในพื้นที่หาได้ทั่วไปนะคะเพราะว่าชาวนครพนมนะคะมีการเลี้ยงหม่อนไหมมาเป็นตัวชูโรงอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะมีโปรตีนสูงถึง 60-62% เลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะยังมีวิตามิน A วิตามิน B1 B2 นะคะแล้วก็วิตามิน E ในปริมาณสูงที่จะนำมาบำรุงร่างกายให้กับผู้ที่รับประทานด้วยนะคะขณะที่ไขมันค่ะพี่ตุ๊กกลัวอ้วนไหมคะ
อืม กลัวค่ะกลัวมาก
อันนี้รับรองว่าไม่อ้วนแน่นอนเพราะว่าไขมันมีเพียงแค่ 15-18% เท่านั้นนะคะส่วนซุปแจ่วฮ้อนหม้อไฟ
อ๋อค่ะ อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนทั่วไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอีสานนะคะชอบทานมากนะคะเพ่ราะว่าอัดแน่นไปด้วยโภชนาการแล้วก็พืชสมุนไพรนานาชนิดที่มีคุณค่าทางอาหารและบำรุงสุขภาพค่ะ
ใช อืม ค่ะ ซึ่ง2หลักสูตรนี้นะคะจะเน้นให้กับทุกคนเนี่ยนำวัตถุดิบที่ตนเองผลิตเองในแปลงเกษตรของตนเองมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักค่ะหรือว่าถ้าหากว่าหาไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะหามาจากเพื่อนเกษตรกรด้วยกันในชุมชนเดียวกันก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้วิธีการประยุกต์ก็ได้ค่ะโดยการดัดแปลงวัตถุดิบให้เป็นเมนูอาหารอื่นๆที่มีความแตกต่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในรูปลักษณ์ของรสชาติแล้วก็ความอร่อยบนพื้นฐานของความสะอาดที่ได้มาตรฐานค่ะซึ่งถ้าทุกคนสามารถทำได้ในลักษณะนี้จะก่อให้เกิดเป็นอาชีพเสริมที่สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรในชุมชนก่อให้เกิดรายได้กับทุกคนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในอนาคตอีกด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พร้อมส่งออกจำหน่ายทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ
อืม